สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการแอ่วชุมชนเจียงใหม่ไปกับครูแอนนะครับผมก่อนอื่นนะครับก็ขอแนะนำตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับผมชื่อนายทิติพงศ์ขุนนานนะครับ ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่นะครับ สาขาการท่องเที่ยวนะครับ และในวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องนะครับในเล่าเรื่องในรายวิชานักเล่าเรื่องท้องถิ่นนะครับ และตัวอย่างที่จะมาเล่าเรื่องในวันนี้คือตำนานเสือสมิงประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับผมอ่าแต่ก่อนไปดูนะครับก็ขอกดบอกกฎเล็กๆน้อยๆนะครับ ก่อนดูก็คือเอ่อภาพที่เราใช้มาประกอบในวันนี้นะครับ ก็คือจะเป็นภาพวาดของผมเอง ซึ่งอาจจะมีบางภาพที่เลทบ้าง หรือเห็นเลือดบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็เราไปรับฟังและรับชมกันเลยไป
ตำนาน เสือสมิง เสือสมิงนั้นเป็นภูตผีหรือปีศาจตามความเชื่อของชาวไทยและชาวกะเหรี่ยง ที่เกี่ยวข้องกับเจ้าป่าเจ้าเขา และภูตผีปีศาจรวมถึงวิญญาณ สิ่งชั่วร้าย เสือสมิงมีรูปร่างเป็นเสือโคร่งขนาดใหญ่ ที่ออกอาละวาดกินเนื้อคนเนื้อสัตว์เป็นอาหาร เชื่อกันว่าเสือสมิงเกิดจากเวทมนต์และคาถาทางไสยศาสตร์ หรืออาจเป็นเสือที่กินคนเข้าไปมากๆ แล้ววิญญาณของคนที่ถูกกินเข้าไป อาจสิงสู่ในร่างของเสือนั้นๆ จนกลายเป็นเสือสมิงได้ เสือสมิงนั้นมีฤทธิ์เดชอำนาจมาก สามารถจำแลงกายเป็นใครก็ได้ แม้กระทั่งจำแลงเป็นหญิงสาวชาวบ้าน หรือแม้กระทั่งแปลงกายเป็นพระธุดงค์ที่ออกเดินธุดงค์ก็ยังมี และตำนานที่จะมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังในวันนี้ คือตำนานเสือสมิงพรางตานั่นเองค่ะ ณ หมู่บ้านกลางป่าที่สวยงาม บนภูเขาได้มีอยู่ครอบครัวหนึ่ง ซึ่งลูกสาวชื่อว่าบลีนา และหญิงแม่ ตอนนั้นลูกสาวเอ่ยถามหญิงแม่ขอไปอาบน้ำลำธาร แม่คะ หนูขอไปอาบน้ำที่ลำธารนะคะ แล้วจะรีบกลับค่ะ เออ ไปอาบน้ำเข้าใจปิ๊กตัวเนอะจะข้ามแล้ว ได้ค่ะ เมื่อหญิงสาวถึงที่ลำธารที่มีความใสไหลเย็น และเมื่อเธอลงไปอาบน้ำพลันใดนั้นก็มีสายตาปีศาจจ้องมองเธออยู่ และหลังจากนั้นเธอก็หายไป เมื่อผ่านไปหลายวัน ก็ได้มีชายหนุ่มคนหนึ่งที่ได้อาศัยอยู่หมู่บ้านเดียวกับหญิงสาว ซึ่งเขาเข้ามาหาของป่า และจากนั้นสายตาก็ได้เหลือบไปเห็นสายน้ำหนึ่ง ที่มีเลือดไหลตามเส้นทางน้ำไป พอเขาสำรวจดูดีๆ โอ๊ะ เขาเจอกับรอยเท้าเสือขนาดใหญ่ เมื่อเขามองไปตามทางที่เสือนั้นลากศพเข้าไปในป่า ด้วยความสงสัย เขาจึงตามรอยเลือดเข้าไปในป่าพร้อมกับคณะหมู่เพื่อนๆของเขา เมื่อเขาเดินตามไป เขาก็ได้พบกับพุ่มไม้หนึ่ง หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ค่อยๆแง้มพุ่มไม้นั้นออกมา และสิ่งที่พวกเขาเห็นนั้นก็คือศพของหญิงสาวที่อยู่หมู่บ้านเดียวกับพวกเขา อาจารย์ นั่นนั่น ศพผู้หญิง ตายแล้ว โอ้ น่ากลัว ผมว่าเราเอาเรื่องนี้ไปบอกกับคนในหมู่บ้านดีกว่าครับลูกพี่
น้องว่าไงพี่ก็ว่างั้นแหละครับวิ่งแล้ว
จากนั้นชายหนุ่มทั้งสามก็ได้เดินกลับหมู่บ้านและนำข่าวนี้ไปบอกผู้เป็นแม่ของเธอ ผู้เป็นแม่ของเธอเมื่อได้ยินก็ช็อกและเสียใจมาก ไม่ลูกแม่ ทำไมกัน ทำไม จากนั้นโชคก็เข้าข้างพวกเขาเมื่อได้มีชายหนุ่มคนหนึ่งได้ปรากฏต่อหน้าเขาชายหนุ่มคนนี้มีชื่อว่านายพานบริงซึ่งเขามีชื่อเสียงในการล่าสัตว์และเป็นที่น่าจดจำของชาวบ้าน ช่วยลูกข้าด้วยได้ไหมได้โปรดข้าขอร้อง
อย่าเสียใจไปเลยแม่นาง ข้าจะนำพาลูกสาวของเจ้ากลับหมู่บ้านเดี๋ยวนี้แหละ
เมื่อตกดึกในคืนนั้นเองเขาเริ่มออกป่าด้วยตัวของเขาเองเขามีท่าทีกลัวเล็กน้อยแต่ด้วยคำสัญญาตนเองจึงจะไปพาหญิงสาวคนนั้นกลับมาและแน่นอนว่ายิ่งอยู่ในป่าลึกภูตผีวิญญาณยิ่งดุร้าย เขาได้สร้างซากขึ้นมาเพื่อที่จะนั่งเฝ้าศพหญิงสาวเพราะเขาเชื่อว่าเสือสมิงต้องกลับมายังศพของหญิงสาวแน่นอน ในคืนนั้นเองเมื่อเขากำลังหลับอยู่เขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างเดินมาใกล้เขา เมื่อเขาค่อยๆลืมตาขึ้นมา เขาก็รู้สึกว่าเหมือนมีเสียงบางอย่างเดินเข้ามาใกล้เขาและเมื่อเขาลุกขึ้นมาดูทันใดนั้นเอง เสียงที่เขาคาดว่าเป็นเสือสมิงกลับกลายเป็นว่าสิ่งนั้นคือร่างของหญิงสาวที่ไม่มีชีวิตแล้ว นายพรานหนุ่มตกใจจึงรีบคว้าปืนขึ้นมาพร้อมจะเล็งไปที่ผีตนนั้น
อย่าเข้ามานะ
นายพรานบริงก็ได้ยิงปืนไปที่ผีสาวตนนั้นเมื่อผีสาวตนนั้นฟุบล้มไปกับพื้นมันก็ค่อยๆกลายร่างเป็นเสือสมิงตัวใหญ่
เอออะไรวะเนี่ย
เขาตกใจและผงะมากแต่เขาได้ตอบตกลงไปแล้วว่าจะนำซากศพของหญิงสาวไปคืน หญิงชราคนนั้นเมื่อได้เห็นร่างของลูกสาวก็โศกเศร้าเสียใจและหลังจากนั้นมาผู้หญิงในหมู่บ้านทุกคนก็เริ่มที่จะใส่ห่วงทองเหลืองไว้ที่คอเพื่อปกป้องคอของตัวเองจากเสือสมิงและนี่ก็จะเป็นตำนานเสือสมิงที่อยู่คู่กับชาวกะเหรี่ยงมาช้านานเป็นยังไงกันบ้างล่ะคะชอบกันไหมคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอลชุมชนเจียงใหม่ไปกับครูแอนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ